จ๊เอ๋คะ สมาย สมาย ยิ้มหน่อยค่ะ คนสวยยิ้มหน่อยค่ะ คนสวยยิ้มหวานหน่อยค่ะ คนสวยยิ้มหวานหน่อยค่ะ
เรียกชื่อน้องชื่อ
น้องฮัสนา น้องฮัสนาค่ะ จ๊เอ๋ จ๊เอ๋ ไม่ยิ้มเหมือนเมื่อกี้เลย ไม่ยิ้มเหมือนเมื่อกี้เลย น้องฮัสนา เอ๊ะ เอ๊ะมองเฉยๆไม่เห็นจะยิ้มเลย เบ่งอะไรเอ่ย เบ่งอะไรเอ่ย
แม่ก็ดูขาน้องติ
เบ่งอึอึแน่เลย เบ่งอึอึแน่เลยเออรู้แล้วรู้แล้วค่ะ
ขาน้อง
รู้แล้วค่ะ ทำเป็นนอนแอปอยู่นั่นแหละไม่ยอมคุยเนี่ย แอปอยู่นั่นแหละไม่ยอมคุยเนี่ย อาตามองแป๋วอะไรเนี่ย ฮัสนา ฮัสนาคะ น้องฮัสนาคะ กินอะไรอะล่ะกินอะไรอะล่ะ อะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๋า จิ๊บจิ๊บอะไรอะลูก เว้ยดูดปากอะไรอะ กินอะไรคะอายิ้มหวานกันสมาย สมาย โอ้จริงเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเนาะเมื่อกี้หนูยิ้มหวานหัวเราะมีเสียงด้วย สมาย สมายยิ้มหวานหน่อยสิกินอะไรในปากอะเคี้ยวหมากเหรอคะ หรือเคี้ยวหมาก